สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสถียรจันทำ Channel ครับแล้วก็ สวัสดีไปยัง ช่องพญาเอ็นพาเลาะน้ำนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ อยู่สถานีรถไฟรังสิตนะครับ เพื่อสิเดินทาง กลับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปงานดอกจานบ้านครับ วันที่ 20 ปฐมบันเทิงศิลป์วันที่ 21 สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กับการเดินทางกับรถไฟนะครับที่บ่ได้ เดินทางมาด้นแล้วนะครับ <coughs> ก็สิลองเดินทางเบิ่งนะครับมาบ่ทันรถ ด่วนครับ เลยได้ ตั๋วที่นั่งชั้น 3รถไฟ รถเร็วนะครับ ถ้าเบิ่งนะครับการเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็รอรถอยู่นะครับ หลังจากสิบ่ได้ใช้บริการรถไฟมาด้นแล้วนะครับ หลายปีครับเป็น10 ปีแล้วมั้งครับ มาฮอดแบบนี้ก็คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆนะครับสมัยเฮ็ดงาน บ่ทันมีรถมีลานะครับ ใส่รถไฟในการเดินทาง ไปกรุงเทพ กลับบ้านนะครับ สมัยเก่านะครับเฮ็ดงานก่อสร้างแน่ ตอนนี้คนก็เริ่ม น้อยแล้วครับ ว่ารถออกไกลสิเบิดแล้วครับรอรถไฟ5 ทุ่มนะครับ รถเร็วนะครับขบวนที่141นะครับ อุบลราชธานีนะครับ ก็สิฮอดสายอยู่แล้วครับ ที่แรกว่าสินั่งรถทัวร์นะครับ บ่ทันนะครับกลับมาจากวิ่งงานนะครับ อันนี้รถขาเข่านะครับ ครับแล้วก็สินั่งรอรถมานะครับ5 ทุ่มเพราะต้องลงไปขึ้นอยู่ชั้นศาลาข้างล่างนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อตั๋ว เรียบร้อยแล้วครับ ชั้นล่างเป็นรถไฟทางลาดนะครับ ด้านบนก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ รอรถไฟนะครับ เป็นห่อนๆเนาะนะ ครับเอาไว้ รถมานะครับค่อย เบิ่งต่อนะครับ เบิ่งในการเดินทางสิ ใช้เวลาจักชั่วโมงนะครับ ตั๋วก็มีแต่ชั้น3ซ้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอรถไฟมาเดี๋ยวถ่ายเบิ่งนะครับ
ปลายทางสถานีอุบลราชธานี ขบวนรถที่รับส่งผู้โดยสารสถานีบางปะอินอยุธยา ชุมทางบ้านภาชีสระบุรี ชุมทางแก่งคอย มวกเหล็กปากช่องสีคิ้วสูงเนิน กุดจิกนครราชสีมา ชุมทางถนนจีระจักราชห้วยแถลงลำปลายมาศทเมนชัยบุรีรัมย์ห้วยลาดกระสังลำชีสุรินทร์ศรีขอรภูมิอุทุม สำโรงทาบห้วยทับทันอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษกันทรารม ห้วยขยุงปลายทางสถานีอุบลราชธานีขบวนรถเที่ยวนี้เป็นรถเที่ยวสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้แล้วนะครับ เดินทางกับขบวนรถเร็วขบวนที่ 141 กรุงเทพปลายทางอุบลราชธานี รอการโดยสารชานชาลาที่ 7 ครับ
ครับ
อีกสักครู่ขบวนรถจะเข้าเทียบในชานชาลาที่ 7 ครับ
ตอนนี้ก็ลงมาถ่ายอยู่ข้างล่างแล้วครับรถไฟกำลังจะเข้าสถานีนะครับ ขบวนสุดท้ายจะถึงบ้านกี่โมงเนาะนี่เนาะ 8-9 โมงนะครับ รถไฟสิมาทางนี้นะครับ ครับ ได้เบิ่งข่าวนะครับรถเกิดอุบัติเหตุอยู่ สายเชียงใหม่นะครับก่อนสิเข้านครสวรรค์นะครับ ก่อนสิเข้าซุ่มแสงนะครับรถไฟ ชนรถ10 ล้อขนแมคโครนะครับ ขวางถนนครับ ขวางทางรถไฟสายเหนือก็ที่ ติดแหละครับเสียเวลานานแน่นอนนะครับ ครับก็รอรถไฟมาครับผม สิขึ้น สิออกประมาณ 5 ทุ่ม ครึ่ง ว่าสิถึงสถานีอุทุมพร จักโมงนะครับในตั๋วมันเขียนว่า 8:30 นะครับ ถ้าว่าเสียเวลาก็ใครแน่นะครับ ครับผมรอรถไฟเข้าชานชาลาครับ ครับมาแล้วครับ ถ้าเบิ่งว่าคนสิแน่นบ่นะครับขบวนสุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนครับปลายทางไปครับ ได้ขึ้นขั้นที่3นะครับเลขที่นั่ง58นะครับ มาแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม
โปรดทราบที่นี่สถานีรังสิตที่นี่สถานีรังสิต ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 7ขณะนี้รถเร็วขบวนที่ 141รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานี ทางกับขบวนที่ 1 2
แล้วก็สบาย สบายไปโคราชเลย
ครับหลังจากเดินทางมาหาชั่วโมงเพิ่งถึงโคราชนะครับ ตี 4:30ครับ เพิ่งถึงสถานีโคราชนะครับ เติมน้ำครับเติมน้ำเติมเชื้อเพลิงนะครับ สถานีโคราช หลังจากเดินทางมาหาชั่วโมงนะครับ ตี 4 <coughs> อากาศก็เย็นนะครับ เย็นเวลารถแล่นครับ นอนคอหักคอแงนนะครับ
มามากาแฟโอวัลตินไหมครับ โอวัลตินกาแฟร้อน มามากาแฟไหมครับ ร้อนร้อนนี้กาแฟ มามากาแฟไหมครับ มามาร้อนกาแฟร้อน มามากาแฟไหมครับ กาแฟร้อนโอวัลติน
20 บาทร้อนๆไส้กรอกไหมคะ ใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ20ของกินมีไส้กรอกอย่างเดียวนะคะ ไม่มีเงินสดโอนได้จ้า
ไปแล้วครับ
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีนครราชสีมาได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วที่ 141 ปลายทางสถานีอุบลราชธานี ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 3 ออกจากสถานีนครราชสีมาแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางเฉลิมพีระ จักราชห้วยแถลงเป็นสถานีต่อไปขอบคุณค่ะ
กาแฟเย็นค่ะ
โอ้ย ไอยังไม่หายเลยครับขอโทษขออภัยนะครับ ไปแล้วนะครับ ต่อกัน เอาไว้ข้างหน้านะครับ มาถึงแล้วครับ สถานีอุทุมพรพิสัยนะครับ ใส่เวลาในการเดินทาง
สถานีอุทุมพรพิสัยที่สถานีอุทุมพรพิสัย สำหรับผู้จากเบอร์ 468 ของ
ใส่เวลาในการเดินทาง 9 ชั่วโมงครับผม
และผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพเป็นลำดับวางสถานีอุบลราชธานี เพื่อเวลา8:48 นาทีครับ ท่านผู้โดยสารในโปรดโดยสารรถคันนี้ขึ้นบนรถสถานที่นั่งที่เรียบร้อย
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วถึง 8:45 นาทีนะ หลานชายมารับ ครับ ในหลานชายมารับนะครับ โอ้ย9 ชั่วโมงครับ <coughs> ก็บ่เสียเวลานะครับ สรุปแล้วก็เบิดคืนนะครับ พอดีหลานชายมารับจะไปโรงเรียนมารับนะครับ <coughs> ในรอบหลายปีนะครับที่บ่ได้เดินทางกับรถไฟนะครับ หัวยองครับ
ขบวนที่ออกจากสถานีอุทุมพรพิสัยเวลาหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ศรีสะเกษกันทรารมเป็นสถานีต่อไปครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย ก็เป็น รถโดยสารขนส่งก็ถือว่า เป็นรถที่ปลอดภัยที่สุดแล้วครับในการโดยสารเนาะ ผมนั่งคันที่3มาแล้วครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ ถือว่า เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย โอเคครับไว้ก็พ้อกันคลิปหน้าครับ มื้อแลงครับ ปฐม บันเทิงศิลป์นะครับ อยู่งานดอกจานบ้านนะครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ